รอรอว่ารอลุ้น skin เพน น้องเพน skin มันเปลี่ยนแน่นอน
สวัสดีครับผมผี
พี่หลอกวิญญาณหลอนแกนี้ไปไหนไม่รอดหรอกพยายามมองพื้นดีๆครับไอเพน skin เนี่ยมา มันต้องสู้อะเพื่อดาวที่สี่สิบเผลอขึ้นสี่สิบดาวได้ด้วยเจ้าน้องหลิมนี่แหละแต่เจออุปสรรคว่ะเจ้าเพนไม่เป็นไรหรอกมันมันคงมองเห็นอยู่บ้างไงถ้าเราไม่อยู่ในพุ่มอะหรือเปล่าวะไอเพนมันจบใส่นะบนนะโอเคครับเฮ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้อย่าอย่าขอโทษขอโทษไปยุ่งกับผีไม่ได้ไอพวกนี้มันห่วง สองสิบเอ็ดมัน <laughs> ไม่ใช่ปัญหา เฮ้ย อุ้ยไอ้ผีมาไม่เป็นไรกูมองไม่เห็นเลย ผีหลอกวิญญาณหลอนคนนี้ไปไหนไม่รอดหรอกเห็นป่ะเมื่อกี้แม่งพุ่งมาเลยอ่ะมันเฮ้ยมาจากไหน มาเมื่อผมตายปั๊บเฮ้ย ไปน้องปิ้นพี่ว่า ผมว่าผมอยู่กับคุณแม่ดีกว่าผมว่าคุณแม่ช่วยผมได้อุ้ย อุ้ยนี่นี่ผีหลอกเหรอ เฮ้ย มีคนอยู่ <laughs> ลิกเตอร์อยู่ ระวังผีระวังผี ผีอยู่ไหนไม่รู้ เฮ้ยมันมาแล้ว ฟอยฟอยซอยซอย มาก็ไอ้เฮ้ยถึกถึก นี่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 แน่นี่แน่นี่แน่ฟอยฟอย หอกดิจิตอลมาก็ให้เอาถึกด้วยเอา ติ้วปิ้วปิ้วปิ้วเอา หัวสั่น หัวโยก
ลูกไป ไป ไปสิ
ได้ไหมเมื่อกี้อุ้ย ฟอเรนฟิก เดือดจัด ระหว่างนี้ผมขอฟาร์มก่อนเฮ้ยหอก จี พี เอส เอาเฮ้ยถึกแล้วแต่มันกด Purify เออ มันกล้าเล่นแปลกๆเสียวอ๋อนั่นไงไอเพนมารอพุ่งอยู่ใจนะครับผมว่า late game เราคลั่งมีคุณหยานอยู่ด้วย เฮ้ย นี่ไงแกคิดว่าแกเป็นใครฮือแกเป็นใคร
แกเป็นใคร
คิดจะหนึ่งสี่กันเหรอขออนุญาตฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะครับเสี่ยวเพนมาผมเก็บ skill สองไปวิ่ง <laughs> วิ่งหนีผีก่อนอาจจะหนีก็หนีไม่ได้มองไม่เห็น ผมมองพื้นอะตอนนี้ผมไม่ได้มองแบบว่ามอง map มองป้อมมองเลือดศัตรูไม่มีมองแต่พื้นอย่างเดียว โฟกัสอุ้ยชิป เอ้ยผีมาเอ้ยเห็นอยู่เห็นอยู่นี่ไง นี่ไง วิธีแก้โฟกัสแม่มเลยอืมอืมยังไงสิ เฮ้ยมูเหมียวเห็นได้ไง <laughs> เขาเรียกว่ามูเหมียวตาเทพ
องค์เทพสามตาละมาดนใจ องค์เทพสามตาละมาดนใจ
เอาล่ะ skin นี้ถูก nerf นะครับ skin นี้ถูก nerf โดยใครโดยมูเหมียว ปิ้ว อืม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 อ่า เฮ้ย จบหรือบ่ยังไงไม่รู้ตีป้อมไปก่อนเลยโดดตีป้อมตีป้อมอ้าคลิปคลิปเข้าสวยปั๊บอ้า <laughs> สี่สิบดาวมาแล้ว เพน skin ใหม่เหรอสมละ